นี่คือบ่อโคลนนะครับ น้องมีตังสไลเดอร์โชว์หน่อยเร็ว มีตังจะสไลเดอร์โชว์ในบ่อโคลนนะครับ ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปสไลเดอร์ตรงกลางนู่นตรงกลาง ตรงกลางลูก ตรงกลาง ตรงกลางครับนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงที่น้ำไหลๆอ่ะ
สองข้อนี่
พร้อมยังเอาไปปล่อยมือ ปืดลงไปแล้วครับโอ้โห ขึ้นมาขึ้นมา
แค่นี้ก็พอ
ขึ้นทางนี้
ต้องให้ใจอ่อนไว้
ขึ้นทางนี้ดิ
นี่นะยา
ขึ้นทางนี้
ตอนแข่งน้ำที่แม่ไม่ให้ใจอ่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
สายไปสไลด์ลื่นก่อน
ขึ้นไม่ได้แล้วครับโอ้ยหมดพลังพลังหมด เอามือจับไอ้นั่นไว้ก่อนดิ
แต่ช่วยก็ไปอีกครั้ง
เหยียบให้ได้ลูก
หัวตรงรูน่ะ
พยายามเข้า โอ้โห ไหวไหมลูก
ไป
เหยียบให้ได้เหยียบตรงนั้นได้ก็จบแล้ว
ไปขึ้นบันไดก็ได้ บันไดอยู่ตรง
โอ้ยไกล
บันได
ขึ้นมา ก็เหยียบมันดิก็เหยียบให้ได้ก็ขึ้นได้แล้ว พี่ช่วยดันหน่อยพี่
หยุดเลย